ซุ้มใหญ่ซื้อไก่เงินร้อยซื้อไก่บ้านๆตามบ่อนป่าไปตีเงินล้าน ซุ้มบ้านๆซื้อไก่เงินล้านมาตีพันร้อย ไก่หูมันไม่สู้ไก่ตาอันนี้จริงครับ บางตัวเห็นเตะคลิป ซื้อมาพลาดก็ยังมีนะครับผมบางตัวเขาเตะเป็นสิบครั้ง แต่เขาบอกว่าเตะครั้งแรกก็มีครับผมทุกอย่างมีเบื้องหลังเราไม่รู้กับเขานะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เคยซื้อไก่มาเยอะอันนี้ก็ใบใบประวัติที่ผมเคยซื้อมานะครับน่าจะรวมๆสองร้อยกว่าใบนะครับผมเป็นมูลค่าน่าจะหลักแสนเผลอๆหลุดไปถึงหลักล้านเพราะผมก็ไม่เคยเช็คว่าผมซื้อหมดเท่าไหร่ นะครับแต่ที่ซื้อไปก็เพราะใจรัก เสียดายเงินได้แต่อย่าเสียดายไก่ไก่ซื้อมาไม่เก่ง ก็อย่าเอาไว้นะครับผมเอาไปพัฒนาต่อมันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมแต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุดผมเคยซื้อไก่เงินร้อยมาชนะเงินหมื่นเงินแสนก็มีแล้วผมก็เคยซื้อไก่เงินหมื่นมาตอนนี้เป็นไก่นวมก็มีนะครับอย่าไปเสียดายไก่ครับไก่ไม่เก่ง เราพัฒนาไปมันอาจจะเก่งขึ้นแต่มันก็ไม่ได้เก่งที่สุดสู้เราเอาไก่ที่เก่งมาทำเลยนะครับผมมันอาจจะเก่งขึ้นกว่าเดิม นะครับแต่ว่ายังไงมันก็เก่งกว่าไก่ที่ มันไม่เก่งแล้วเราเอามาพัฒนา ก็ฝากไว้ให้คิดครับ เงินทุกคนมีสิทธิ์ใช้นะครับผมเงินใครเงินมันอยู่แล้วครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คิดพิจารณานิดนึงครับ ไก่ที่เขาตีจริง กับไก่ซื้อมา ทำสายนะครับผมมันอาจจะไม่ได้มีคุณภาพดีเท่ากันเท่าไหร่ ราคามันไม่ได้เป็น ตัวชี้วัดว่าไก่ตัวนั้นจะเก่งหรือว่ามันจะไม่เก่งแต่สายตาเรานี่นะครับผมจะเป็นคนคัดว่าไก่มันจะเก่งหรือมันจะไม่เก่งนามสกุลก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าไก่จะเก่งหรือไม่เก่งนะครับผมก็สายตาเราอีกนี่แหละครับผมที่จะคัดว่าไก่ตัวเนี้ยเก่งหรือไม่เก่ง ฝากไว้ให้คิดครับอย่าโกหกตัวเองนะครับผมยึดหลักความเป็นจริงเข้าไว้ครับ